อันไหนๆก็พูดไปละ ยอมโดนอุ้มเลยดีกว่า คือไปอยู่บ้านพี่คิงประมาณวันที่สองวันที่สามมั้งพี่คิงบอกจะให้ผม ให้เงินเดือนผมประมาณให้ค่า stream เดือนละแปดหมื่นแล้วก็ คอนเทนต์ถ่ายลงช่องแกประมาณ แกบอกว่าประมาณสามสี่แสน รวมๆก็สี่แสนแปดห้าแสนนะน้องแกพูดประมาณนี้จากปากแกเองเลยนะถ้าผมมีร้อยล้านนะ น้องที่อยู่กับผมที่อยู่บ้านกับผมนะ ต้องมีต่ำๆล้านหนึ่ง แล้วผมอยู่มาสี่เดือน ผมได้มาประมาณแปดหมื่น รวมทั้งหมด โอเคไหม ผมพร้อมโดนอุ้มละผมขอโทษพี่คิงพี่ ผมพร้อมโดนอุ้มจริงๆสองหมื่นไม่น้อยนะผมผมไม่ได้บอกว่าน้อย แต่แค่หมายถึงคือพี่คิงพูดอีกแบบหนึ่งไง พี่คิงพูดว่าสี่แสนพี่คิงพูดว่า สามสี่แสนห้าแสนแต่ว่าคือแกให้ แต่คือแกให้แปดหมื่นไง ผมรู้กันอยู่ผู้ใหญ่เขาเล่นกันยังไง ผม ทำใจเตรียมใจมาหมดแล้วล่ะ